ที่หลวงตาเคยบอกว่าทําบุญชาติเดียวแต่สามารถที่จะเอาไปใช้ได้เป็นอาสองขข่นี่ก็ทํากันยังไงครับหลวงตากรรมาฐานเนยะกรรมคือการกระทําฐานก็คือ,คอจิตคือการฝึกจิตนะคือการสวดมนต์ภาวนาเนี่ยนะถ้าไม่มีฐานนะเราไปสร้างบาร,รมีอย่างอื่นไม่ได้หรอกพนระถ้าเรามีฐานนะฮะเราจะทําได้ตลอดตลอดไปนะไม่ใช่อาสองไขเดียว ตลอดไปจนกว่าเราจะสําเร็จในสิ่งที่เราปรารถนาเพราะฉะนั้นท่านหลวงปู่ท่านบอกฮเองต้องฝึกกรรม,มาฐานก่อนฝึกฐานให้มันแน่นก่อนถ้าเองไม่มีฐานนะเองจะไปเรียนอะไรได้ฝึกอะไรไม่ได้หรอกพลาดท่านบอกมันจะพลาดเพราะฐานไม่แน่นพลาดนะเพราะฉะนั้นท่านห้ฝึกกรรม,มาฐานก่อน มให้ทําอย่างอื่นไม่ได้ทําอย่างอื่นก่อนถ้าทําก่อนอนะ่ะมีโอกาสพลาดได้มากถ้าเรามีฐานเนี่ยสดมนภาวนาอย่างที่ท่านแน,นนะนํแล้วมันสดมน์มันแพร่เมตตามันเปลี่ยนอารมณ์หมายถึงมันบันทึกลบบันทึกบุญนะบุญบันทึกได้ตอลอดเวลานะฮะจากตาโูจมูกลิ้นกายเนะี่ยเรามองเห็นเราก็เป็นบุญแล้วฮนะ ตาโหได้ยินเสียงก็ได้บุญนะชิดวปมุมบวกนั่นแหะคือบุญถ้าทําได้ก็ชีวิตหนึ่งเนี้ยก็ร้อยปีประมาณนะฮะอาจจะไม่ถึงมีน้อยคนที่จะถึงประมาณเจ็ดสิบหกสิบเก้าสิบแปดสิบวันหนึ่งยี่สิบชั่วโมงเราบันทึกบุญได้มากเท่าไหร่เราบันทึกเรื่องทางโลกมากเท่าไหร่ อารมณ์ทางโลกอารมณ์ทางบุญมีมากน้อยเท่าไหร่ถ้านักปฏิบัตินักสร้างบารมีเขาจะพิจารณานะฮะการพิจารณาทุกวันเนี่ยฐานมันจะแน่นไวมากเพราะเราเราเราหาความบกพร่องของเราได้ฐานในสําคัญนะฮะบางคนไปทําอย่างอื่นนะบางคนอจาจะเอายอด บางคนเกิดมาพาท่านพูดถึงเรื่องไม่เกิดแต่ไม่เข้าใจเรื่องฐานของตัวเองพอทำารืงสักพักไม่มีฐานก็เลิกก็เบื่อไม่มีฐานเพราะนั้นทำอะไรก็ช่างหรอกถ้าฐานไม่แน่นไปไม่ได้หรอกาพารณาตัวเราวันนี้อารมณ์มันไปทางไหนเป็นส่วนใหญ่ ทางโลกมีมากกว่าทางธรรมไหมถ้ามันมากกว่าแสดงว่าขาดทุนแล,ะละ้วล่ะไม่ใช่นักสร้างกำลังนะฮะไม่ใช่นักสร้างฐานท่านจึงสอนหลวงตาว่าเองต้องฝึกตลอดชีวิตห้ามหยุดตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ตราบใดที่เองกินอยู่เองต้องฝึก ตลอดเวลาที่เองนึกได้ใช้อาริยบทที่มีอยู่คือยืนเดินนั่งนอนนอนเองก็ต้องสวดให้หลับตื่นนอนไม่ต้องทำอะไรก่อนอันดับแรกก็คือบริกรรมก็คือสวดมนต์ก็คือภาวนาก็คือน้อมจิตไปในทางบันททกบุญท่านจึงบอกให้ จิตเจงห้ามไปไหนอยู่ที่พระอยู่ที่บทสวดอยู่ที่ข้าคืออยู่ที่หลวงพ่อให้อยู่แถวแถวนี้ยอย่าให้มันไปไหนถ้ามันไปก็ดึงมันมาทําไมต้องให้มันอยู่ตรงนั้นเพราะตรงนั้นเป็น,เป,นเป็นขุมพลังงานท่านบอกเองอยากรู้อะไรเองก็ถามพระได้ใช้ความรู้สึกได้เองอยากรู้เรื่องทางโลกและทางธรรม ใช้พระใช้บทสวดมนต์นอมไปสิพระนอมไปสิบทสวดมนต์นอมไปสิลูกของท่านเพราะทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสื่อมันเป็นสื่อของท่านหมายถึงมันเป็นพลังงานของท่านมันเป็นบรารมีของท่าน